ปลาใหม่ๆ เนื้อจะหวานนะพี่น้อง โอ้ ซอยปลาใหม่ๆ เนี่ยมัน เนื้อมันหวานพี่น้อง หอมข้าวคั่วใหม่ๆ นำนะครับ ข้าวคั่วพริกผงใหม่ๆ หอมใส่กัน เนื้อหวาน มื้อนี้หนุ่มอ้วนมีโอกาสมาเยี่ยมหมู่นะครับ